วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องประกันชีวิตเนาะ
อะฮะ
ว่าเราเอ่อมีประสบการณ์กับลูกค้าที่ผ่านมายังไงบ้าง ลูกค้าเราแต่ละคนเนี่ย
อืม
เราเจออะไรมาบ้าง แล้วก็เราสามารถช่วยลูกค้ายังไงบ้าง
ฮะ
อ่าปอนก็เป็นเอ่อ insurance agent เนาะเป็น certified exit planning advisor ซึ่งเอ่อดูแลด้านการเงินของเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ก็มีความ specialize ทางด้านการเงิน Wealth Creator Wealth Solution ไอ ยู แอล ก็จะทำเอ่อหน้าที่ช่วยเหลือลูกค้าในแง่ของแน่นอนประกันชีวิตก็คือเป็นทุนคุ้มครองประกันชีวิต
ใช่
ในเรื่องของเอ่อรายได้เกษียณเนาะ
อือฮึ
ยิ่งใส่ในบัญชีของประกันก็เหมือนกับสร้างแบงค์ให้กับตัวเอง
ใช่แน่นอน
มี มีมี living benefit ในกรณีที่คุณเจ็บป่วยโอ้ปอนก็มีคุณแม่ลูกสองอยากที่จะทำประกันให้กับลูกสองคน แล้วก็คุณแม่ก็อยากจะทำด้วย
อืม
แล้วคุณแม่ก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร มีบ้านสี่หลังนะคะ
อืม
แล้วประกันที่เขามีเนี่ยคือมีความคุ้มครองอยู่แค่แปดหมื่นเหรียญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ซึ่งมันไม่เพียงพอ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยออกแบบให้เขาใหม่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวปอนจะโชว์นะคะว่าปอนออกแบบให้เขายังไง
ค่ะเดี๋ยวขอขอ
ปอนบอก
ขอพี่ป้อมถามนิดหนึ่ง
อ่ะ
อะไรทำให้พี่ปอนพูดออกมาว่า เขามีไม่เพียงพอ เอาอะไรมาวัด
ถ้าสมมติว่าเอ่อลูกค้าปอนคนนี้เป็นอะไรไปเนี่ย <coughs> ลูกค้าปอนคนนี้เป็นอะไรไป มูลค่าประกันที่เขามีอยู่แค่แปดหมื่นเหรียญเนี่ยหนึ่งไม่พอสำหรับเอ่อทุนการศึกษาให้กับลูกสองคนสอง
อื
business ก็ไม่สามารถที่จะ
ม
run ต่อได้นะคะ อันดับที่สามก็คือบ้านก็ยังติด mortgage ยังติดเอ่อหนี้ธนาคารอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีเอ่อให้เช่าอีกสามหลัง อีกหลังหนึ่งก็ยังติดเอ่อหนี้ธนาคารอยู่
ค่ะ
ถ้าสมมติเกิดเขาเป็นอะไรไป มูลค่าหนี้เนี่ยมันมีมากกว่ามูลค่าของทุนประกันที่เขาจะได้
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่เพียงพอแน่ๆเอ่อแล้วลูกสองคนเนี่ยไหนจะเรื่องของการศึกษาใช่ไหมคะ ไหนจะเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ที่อยากที่จะให้ลูกเป็นเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถ plan ได้ผ่านประกันชีวิตค่ะ แล้วทีนี้เอ่อเขาอยากที่จะให้ปอนออกแบบให้ลูกนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าสมมติให้ลูกสองคนแล้วให้แม่ด้วยเป็นสาม policy ถูกไหมคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าหนึ่งคือเอ่อกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยมันจะเป็นแบบทบต้นทบดอก ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณจะ split policy ออกมาเป็นสาม policy คือแม่หนึ่งลูกสองเป็นสาม policy มันจะไม่มีพลังของ
อือฮึ
compound interest อะค่ะไม่มีพลังของดอกเบี้ยทบต้นทบดอก เราก็เลยรวมพรีเมียมเนี่ยไว้ที่แม่คนเดียวเพราะยังไงยังไงแล้วเนี่ย แม่ก็จะเป็นผู้จ่ายค่าเบี้ยประกันให้กับลูกอยู่ดี นึกออกไหมคะ
อ้าว แต่ว่าโดยทั่วไปนะ อะ ถามนิดหนึ่ง ปกติทั่วไปเนี่ย คนเขาก็จะต้องบอกว่า ทุกคนก็ควรจะมีประกันของตัวเองเพื่อคุ้มครองตัวเองใช่เปล่า แต่ทำไมพี่ปอนเลือกทำให้แม่
ค่ะ
โดยที่แบบว่าบอกว่าแม่เป็นผู้จ่าย อย่างเงี้ย แต่พี่ก็มองในแง่ที่ว่า อ้าว แต่ลูกก็ยังเล็ก ลูกก็น่าจะมีด้วยนะ
ด้วยความที่แม่เนี่ยอยากจะสร้างทุนประกันการศึกษาให้กับลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยค่าเรียนของลูกที่จะเข้ามหาวิทยาลัยสองคนเนี่ย average ในอเมริกาเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นเหรียญรวมค่าใช้จ่ายค่าเรียนค่าอะไรแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าไปสร้างทุนประกันใน policy ของลูก ซึ่งลูกเนี่ยอายุเพิ่งจะเก้าขวบหนึ่งคนเจ็ดขวบหนึ่งคนเนี่ยมูลค่าของ death benefit หรือว่าทุนประกันเนี่ยจะมากกว่าแม่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยพอมากกว่าแม่ไม่ได้ การ build cash value ก็จะไม่สามารถที่จะสร้างทุนเอ่อทุนการศึกษาได้มากพอค่ะ
อ
แล้วแล้วก็อืย่างที่บอกไปอันแรกก็คือว่าเอ่อแม่เป็นคนที่จ่ายค่าเบี้ยประกัน
มโอเค
ดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าหากว่าแม่เป็นอะไรยังไง
ค่ะ
policy ก็ต้องขาดถูกไหมคะของลูก แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ไปใส่ใน policy ของแม่เนี่ย ถ้าหากว่าแม่เป็นอะไรขึ้นมา อย่างน้อยลูกก็ยังได้ทุนประกันของแม่ด้วย แล้ว the more ที่ใส่ไปใน policy ของแม่เนี่ย มันก็จะไป build ในส่วนของทุนประกันของแม่มากขึ้น แล้วก็ build ในส่วนของ cash value ของแม่มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการให้ประโยชน์อย่างครบวงจรกับคุณลูกค้าคนนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค
อ่า make sense ไหมคะ
โอเคค่ะดีค่ะ
เห็นภาพ
อือฮึ
เห็นภาพเลยใช่ไหมคะ
เห็นภาพขึ้นเนาะ
แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวจะเห็นภาพมากกว่านี้ เดี๋ยวปอนขออธิบายด้วยการที่ปอนเอาตัวอย่างของ illustration ที่ปอนทำให้กับลูกค้าคนนี้มาให้ดูนะคะ นี่นะคะ
อาเยี่ยมเลย
อ่า อันดับแรกเลยเนี่ย การที่เอ่อจะเก็บเงินเพื่อทุนการศึกษาเนี่ย โดยโดยปกติแล้วทุนการศึกษาในอเมริกาเนี่ยเอ่อเจ็ดแปดหมื่นเหรียญรวมค่าใช้จ่ายรวมอะไรรวมค่าเทอมอย่างเดียวบางทีก็แล้วแต่ you นะคะว่า you บาง you เนี่ยจะมากหรือจะน้อย ยังไงยังไง you ก็ต้องไปจ่ายทุนการศึกษาตอนนั้นอยู่แล้วทำไม
อือฮึ
you ไม่เก็บตั้งแต่ตอนนี้ ปอนก็ให้เพื่อนใส่อะค่ะเออลูกค้าคนนี้เป็นเพื่อนปอนใส่เดือนละสามพันห้าปี แล้วก็เดือนละพันอีกห้าปี รวมแค่สิบปีนะคะ เดือนละสามพันเนี่ย ปีละสามหมื่นหกห้าปีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อีกห้าปีคือปีที่หกถึงปีที่สิบเสียค่าเบี้ยประกันเนี่ยจ่ายค่าเบี้ยประกันเดือนละหนึ่งพันก็ปีละหนึ่งหมื่นสองรวมทั้งสิ้นสิบปีเนี่ย ลูกค้าคนนี้เนี่ย ลงเอ่อจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่สองแสนสี่แต่
อือฮึ
ได้ทุนประกันอยู่ที่แปดแสนกว่า เมื่อกี้เทียบกับแปดหมื่นสามถูกไหมคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ตอนที่ลูกคนโตเข้ามหาวิทยาลัย คนแรกนะคะ ที่เข้ามหาวิทยาลัย เราดึงเงินออกมาช่วยเหลือได้เอ่อปีละสองหมื่นห้าปีแรกสองหมื่นห้าปีที่สอง อีก สองหมื่นห้าพัน คนโตนะคะ ก็หมดไปละ ห้าหมื่น ได้ ได้ออกมาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ ห้าหมื่น พอคนเล็กเข้ามหาวิทยาลัยในปีที่สามเราดึงออกมา ห้าหมื่น แทนที่เราจะดึงแค่คนเดียว เราดึงสองคนรวมกันเป็น ห้าหมื่น ปีที่สี่ก็ ห้าหมื่น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลูกคนโตเรียนจบไป ลูกคนที่สองเหลือคนเดียวก็อีก ห้าหมื่น ห้าหมื่น รวมทั้งสิ้นเนี่ยแค่เฉพาะ ดึงทุนประกันจากตรงนี้เนี่ยก็ดึงออกมาแล้ว สองแสน นะคะ เฉพาะทุนการศึกษาของลูกเนี่ยที่มาช่วย เอ่อ ที่มาช่วยในเรื่องของทุนการศึกษาของลูกเนี่ยก็ดึงมาแล้ว สองแสน แล้วพอเพื่อนปอนเนี่ยอายุ หกสิบห้า เขาต้องการจะเกษียณแล้วกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย เขายังดึงเงินเกษียณออกมาได้ปีละ สามหมื่นสองพัน เหรียญขั้นต่ำนะคะ อืม ปลอดภาษีอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้
อืม
tax free ค่ะ อันนี้คือเป็นการออกแบบแบบครบวงจรนะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นรายได้ที่การันตีแบบปลอดภาษีตลอดชีวิต แล้วโดยปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้คนอายุยืนใช่ไหมคะ อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ สมัยนี้ยังดูแข็งแรงกันอยู่เลย บริษัทประกันเนี่ยคุ้มครองไปจนถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี หรือว่าคือตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าหากเอ่อลูกค้าคนนี้อยู่ได้ถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เงินที่ invest ไปลงทุนไป สองแสนสี่หมื่น ได้กลับมาในตัว cash value เนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านเหรียญนะคะ ทั้งหมด
อืม
เป็นไงคะ คุ้มไหมคะแล้วถ้าหากว่า
โอ้โฮคุ้มมากเลยนะเนี่ย อือฮึ
แล้วถ้าสมมติว่าเสียชีวิตตอนอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากทุนประกันเมื่อกี้ที่ปอนบอกว่า แปดแสนสี่หมื่น ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้า ล้านกว่าแล้วค่ะ ห้า ห้าจุดหนึ่ง ล้าน อือฮึ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ปอนออกแบบให้กับลูกค้าคนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มันก็ เอ่อ มันก็คุ้มกับสิ่งที่เขามีทั้งหมดก็คือบ้าน แล้วก็มีธุรกิจใช่ไหมคะ แล้วก็มี เอ่อ การศึกษาของลูก มันก็ มันก็ cover แต่ว่าปอนจะบอกว่าในหนึ่งชีวิตของคนเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีหนึ่ง policy จะมีกี่ policy ก็ได้ นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ย เช่นการแต่งงานมีลูกเพิ่มขึ้นก็อาจจะต้องซื้อความคุ้มครองเพิ่มขึ้น มีบ้าน มีรถ มีธุรกิจก็ต้อง ซื้อความคุ้มครองเพิ่มขึ้น นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของปอนที่ปอน เอ่อ เสนอให้กับลูกค้า แล้วก็เป็น policy ที่น่าที่จะคุ้มครอง แล้วก็ให้ผลตอบแทนได้อย่างครบวงจร เนี่ยไม่ ไม่รู้ว่ามีใครฟังอยู่บ้าง ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้เลยนะคะ
อือฮึ
ปอนก็ยินดีที่จะตอบ แล้วก็คิดว่าเราก็คงจะไลฟ์อย่างนี้เป็นประจำ เอ่อ ให้ข้อมูลความรู้กับเพื่อนๆมากขึ้น เกี่ยวกับประกันชีวิตในอเมริกา
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่อยากจะมาลงทุนในอเมริกา ผลิตภัณฑ์การเงินในอเมริกาประกันชีวิตเนี่ย ต้นทุนถูกที่สุดในโลกนะคะ ต้นทุนประกันชีวิตอเมริกาเนี่ยถูกที่สุดในโลก ถูกกว่าประเทศไทย ห้าถึงเจ็ด เท่า แต่ว่าผลตอบแทนสูงกว่าประกันชีวิตในเมืองไทย สามถึงสี่ เท่านะคะ
อืม โอเค เยี่ยมเลยค่ะ <chuckles>